โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมา บอกกิจกรรมนะครับผมมารีวิวของที่กำลังจะเข้ามานะครับผม ก็ขั้นตอนแรกก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับถ้าเสียงไมค์มัน มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับผมผมพยายามปรับแล้วบางทีมันก็ ปกติบางทีมันก็มีปัญหานะครับผมต้องขออภัยไว้ก่อนนะถ้ามีปัญหานะครับผม โอเคนะครับผมชุดแรกนะครับผมจะเป็นชุดนี้เลยนะครับผมนี่ ชุดสีเหลืองๆนี้นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นชุดอะไรเหมือนกันนะครับผม แต่ว่ากางเกงก็ อาจอาจเท่ก็ได้นะเพราะว่ามันทรงทรงมันได้นะครับผม กางเกงทรงมันได้นะ นี่นะจะประมาณนี้มันกันฝนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่เสื้อมัน อาจแบบเข้ากับชุดอื่นได้นะครับผม ก็ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายด้วยนะคนดูใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะครับแต่มันเข้ากับชุดอื่นได้นะคนดูแต่ ชิ้นส่วนอะไรต้องดูอีกทีนะครับว่าตอนเข้าไทยจะเป็นยังไงนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับคนดูอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปดีกว่า โอเคครับผมชุดต่อไปก็จะเป็นชุดบูย่าตัวนี้เลยนะครับผมกลับมาแล้วนะครับคนดูก็ใครที่กำลังต้องการอยู่ก็ รอเลยนะครับผมแต่ผมไม่ไม่ไม่รู้นะครับผมว่ากลับมามันจะเกลือหรือเปล่าเพราะว่าคนน่าจะรอเยอะเหมือนกันแล้วก็รวมถึงผมด้วยผมก็รอตาไฟด้วยนะครับผม เพราะมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผม ตาไฟตัวนี้เปลี่ยนสีได้นะ โอเคไปดูชุดต่อไปกันดีกว่าครับ โอเคครับคนดูชุดต่อไปก็จะเป็นหัวกบตัวนี้เลยนะครับผมแต่หัวกบนี่ผมไม่รู้ว่าจะมามีจะมีชุดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับผมแต่ที่รู้ๆมาก็จะมีหัวหัวกบนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวผม ที่รู้ไปดูนะครับว่าตอนใส่แล้วมันเป็นประมาณไหนนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันดีกว่าอาจไปเร็วๆหน่อยนะครับคนดูนะโอเคไปดูชุดต่อไปดีกว่า โอเคชุดต่อไปก็จะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับผมจะเป็นชุดอ่า น่าจะออกเหมือนแบบเบอร์เกอร์หรือเปล่าน่าน่าจะทรงนี้นะครับทุกคนนะ น่าจะ ทรงนี้นะครับ โอเคไปดูชุดต่อไปดีกว่าครับ โอเคคนดูชุดต่อไปก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับทุกคน ชุด ไม่รู้ว่าชุดอะไรอ่ะชุดเที่ยวอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมเป็นชุดของผู้หญิงนะ ก็เสื้อการแต่งตัวอะไรก็เสื้ออาจมีคนใส่เยอะก็ได้นะ เออ โอเคไปดูไปดูชุดต่อไปกันดีกว่าโอ้โหพูดติดๆขัดๆจัดเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ โอเคชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับคนดูจะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับผม เออแว่นแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะคนดู ก็ประมาณนี้นะครับผมชุดนะแล้วก็จะมีกระเป๋านะครับผมเป็นกระเป๋าแฮมเบอร์เกอร์นะครับทุกคนนี่ กระเป๋าตัวนี้เลยนะครับ โอเคคนดู ก็คลิปนี้ผมน่าจะมาแค่นี้แหละนะครับผม ถ้าผมให้ดูไวไปหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม เอาพอแบบรู้ว่าอะไรเข้ามาก็พอนะคนดู สามารถเก็บตังค์รอไว้ได้เลย เดี๋ยวเข้ามาแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผม ถ้าผมไปเร็วเกินไปหรือว่าคนดูไม่ค่อยเข้าใจก็ ค่อยๆดูแล้วกันนะครับผม อย่างน้อยก็บอกว่าของอะไรกำลังจะกลับมาแล้วกันนะ ไม่ต้องไปซีเรียสของเนาะ ค่อยรอดูเข้าเกมทีว่าจะมันมาแบบไหนอะไรแบบนี้ดีกว่าเนาะคนดู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะครับ